หันหันไปอย่างนี้หันไปอย่างนี้ เออแล้ววางปีกลงเอาพอผ้าขาวมีไหม อันนี้วางเลยวาง
ได้ ได้ นี่ไปดูไอ้โต๊ะนะโต๊ะโต๊ะที่มีผ้า สีม่วงของท่านเบิร์ดไป
อันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมแต่ว่าพิมพ์ ก็เรียกว่าพิมพ์ฐานหมู ก็จะเป็น
เหมือนปูน
อันนี้เป็นพัดยศ พัดยศองค์สมเด็จ
ขอภาพนิ่ง
โยมรับ
มันตรงนั้นน่ะของอะไรที่เราเคยทำเคยอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ไม่ว่าจะชาติก่อนที่เราเคยร่วมทำมามันจะผูกพันกันเราก็อยากจะได้ ตรงนี้เข้าใจเลย
ความรู้สึก ผูกพันกับท่านกระทั่งเศษชิ้นเดียวเนี่ย ก็ต้องเก็บรักษา แล้วเห็นใครแบบไปทำร้าย ค่ะ
อ่ะ
เออ ส่องก่อนส่องก่อนส่องเกษานี่ก็เห็น
อ่าซองเออ อ๋อ
เห็นเกษาไหมคะ
อ่า
ส่องวนวนวนเห็นท่านเกษา พระเทพ
อุ้มบาทด้วยเจ็ดอ่า
ในบาทก็จะมีเกษา
พกแล้วอิ่มตลอดมีกินตลอด วัฒนาเสริสเนจัง
ไปแห่รอบโบสถ์สักรอบสองรอบไหมครับ
อ่ะ
ยังไม่ปรับ
อ๋อแล้วแต่โยมแล้วแต่อาจารย์เลย
แห่ก็ดีนะพระอาจารย์
อ่า
ยังไม่ปรับขึ้นต้องปรับ
ถ้าอาจารย์นำก็ดีนะ
อ่า
ขึ้นต้องปรับปรับ
นี่คือกล้องส่อง
บูรณะวัดได้อีกเยอะเลย
อ๋อสาธุ
อ้าวมาแล้ว
อ๋อ
ให้ดูคราบขี้ดินขี้หินขี้ทรายคราบผุคราบใบไม้
อ๋อ นั่งที่นี้แหละนะโว้
ใช่
ชอบส่องพระ
ครับกล้องเล็กๆตอนนี้หมดยุคแล้วครับ
หมดยุคแล้วใช่
เออ ไม่ต้องมาใช้
เนี่ยค่ะพระที่ปลอมไม่ได้ปลอมยากที่สุดคือบางคราบอะแล้วก็สิ่งที่ดินที่เช็คได้คือดินที่นี่ที่ผุที่นี่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นวัดระฆังก็ปลอมง่ายหน่อยปลอมกันเยอะมาก อันนี้ยังเห็นเนื้อหาความ ยกแยกมามามอบก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเพราะว่า หมอจะไป
ได้ได้
อยู่ด้วยกัน
สว่างให้ชัดนะ นำภาพนำแสงสว่างนะ ประโยชน์เยอะแล้ว
จ้าจ้าจ้า
พี่ฟ้าขอบคุณนะคะ
อ๋อสาธุสาธุจ้าสาธุจ้านะมีโอกาสมาเยี่ยมนะ
ขอให้ ไปทอดผ้าถวายวัดพระศรีมหา
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
โพยี่สิบห้าใบ ก็จะอยู่ในนี้ค่ะแต่จะมีโพยี่สิบห้าใบก็มีประวัติการสร้างมีเกศา
อ่า
ออกมา ไม่สามารถเช็คได้ ไม่หนาจะชัดมากค่ะ เนี่ยค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่า
อาจารย์ดูด้านหลัง
ตาให้มันตก
นะ
ตาให้อ้อมข้างหลังนี่อ้อมข้างหลัง
อ๋อ สีม่วงของจอมพลประภาส
อ่า อ่าฮะ
อีก
เอกลักษณ์เลยค่ะ
นิดนึงโอเคนิดนึงขยับนิดนึง โอเคนิดนึงนิดนึง
เจ้าคนประภาสเป็นคนเอาขึ้นนะ
ใช่เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะ ทำให้เป็นเอกลักษณ์
นิดนึงนิดนึงโอเค
ส่วนมากก็ไปประกวดในชมรมก็ได้รางวัลที่หนึ่ง ได้รางวัลที่หนึ่งจะเป็นพิมพ์ใหญ่เยอะ
พอดีองค์
เอามาฝากด้วยเนี่ย
โอ้ยคุณ
เหน็บอยู่ที่กระเป๋าอะพี่แป๊ะ
ผู้น้อยไอ้ผู้ใหญ่ที่เราผู้น้อย
เอามาให้
ยังไม่มีบุญ
นี่เนี่ยค่ะท่านดู
จะจะ
นี่เขาเรียกอะไรเจ้าของ
ขอบพระคุณท่านรอมากครับ
โทรทัศน์ชัดมาก
จากมา
โทรทัศน์ชัดจริงๆ
เนี่ยคือธรรมชาติของพระแท้ค่ะ
โฟร์เคเลยค่ะ
แปดแปดเค
พระแท้เนี่ยมันจะต้องเอกลักษณ์คือ การเซาะของน้ำเพราะพระจมใต้น้ำเป็นร้อยกว่าปี
อ่านก็ สี่ เค
พอการจมใต้น้ำร้อยกว่าปีเนี่ยการที่เนื้อเป็นอย่างเงี้ยนี่คือธรรมชาติที่เป็นความแท้แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ได้พระก็จะเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็คือพระแท้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็คือ
โทรทัศน์ก็แปด เค ชัดเจน
เอกลักษณ์ก็คือเปลือกหอยเผานะคะก็เป็นแคไซต์ที่สามารถเกิดและงอกได้ จะมีเจดีสองแห่ง ท่านก็จะไม่สนับสนุน คนที่กระทำไม่ดีมิฉะนั้นเนี่ยทุกคนพอปฏิบัติแล้วชีวิตดีขึ้น อย่างเช่นที่ผอ.ช่วย หลายๆครอบครัวอย่างน้องก็ที่ที่ติดตามแล้วก็หลายๆคนแม้กระทั่งพระนะคะที่ท่านอยู่ในผ้าเหลือง
มันมีคนอยู่นะ
ก็หลังจากที่ได้พระไป
ฮะ อะไรนะ
ชีวิตท่านก็สงบลงแล้วหนีไปบวชท่านว่า
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ
จิตใจก็ไม่สงบเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรสมัยท่านเป็นทหารอะไรเงี้ยค่ะ
แป๊บนึง
ก็เหมือนกับการฆ่ายิงมาเยอะฆ่าคนมาเยอะขนาดเป็นพระอยู่ในผ้าเหลืองบวชมาสามสิบกว่าปีก็นอนไม่ได้สงบไม่ได้ ก็เลยถวายพระ ให้ หลังจากนั้นท่านนอนมาท่านก็หายเลย แล้วท่านก็ดีใจร้องไห้โทรมาร้องไห้ คือหลายๆคนชีวิตดวงตกได้พระแท้สักองค์หนึ่งชีวิตเปลี่ยนเลย มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นเรื่องแปลกคือสักวันหนึ่งอ่ะลองไปที่คฤหาสน์ผอ คือ
เอ๊ะใครไปเอารถอ่ะ
สิ่งของ สิ่งของที่
มาแล้วครับ
อ๋อ
หายากที่สุด
มาแล้วครับ
ไม่รอ
ขององค์สมเด็จอยู่ที่นั่น ก็เป็นเรื่องแปลก อยู่ที่ความจริง
เอาเปิดให้เขาดู
พี่พี่พี่เราเราไปถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม อธิษฐานดีๆนะ
ตั้งชมบารมีท่าน
ชมบารมีนะครับ
แต่ได้เพื่อรับ
อธิษฐานดีๆครับอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานเลย
อธิษฐานแล้วก็
นี่คือบางขุนพรหมรุ่นเปิดปุนะครับ ถ้าอยู่กับมือเซียนก็เป็นล้าน แต่ที่นี้ท่านผอ.มาถวายให้คืนให้กับวัดครับ แตะได้ครับ แตะแล้วก็
เพื่อรับบารมีร่างกายที่ไม่ดีร่างกาย
สาธุครับสาธุอนุโมสาธุครับสาธุ
อธิษฐานท่าน
เราไม่มีบุญเราได้มาแตะนี้ก็เหลือล้นแล้วครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ สาธุครับ นี่คือพระสมเด็จนะครับ สมเด็จโตสร้าง นี่อายุร้อยหกสิบปี อธิษฐานเลยครับ แต่อธิษฐานไม่ได้จะไม่ได้จะทำบ่อยนะครับ ถือว่าโชคดี ถือว่าได้บุญ มีบุญ มีได้เจอ เอาละครับ หมดแล้วนะครับ
ได้ครับแต่พระได้เลยครับแต่อย่าหยิบออกไปนะครับ
แตะเลยครับ หยิบยิ่งบาปครับ สาธุ นี่ก็คือร้อยกว่าปีครับ ทันนะครับ ถ้ามีโอกาสได้บุญมาบูชาบูชาที่นี่นะครับ
ขยับลงมา
แต่ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ เราไม่ทราบครับ ต้องติดต่อกับทางวัด
มาถวาย ไหนเราใครจะ
ก็ให้น้อง เก็บให้ดี โชค โชคดีมาก เป็นโชคดีมันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่อง อยู่กับพระอาจารย์ แล้วไม้ครบกันเนาะ หนึ่งแสนนะพระอาจารย์
สาธุเนาะบูรณะโตกันบูรณะบาท
โยมก็ ค่ะ
บูรณะบาทหลวงพ่อโต
ค่ะใช่เนี่ยโยมโยมรัก หลวงพ่อโตมาก โยมนั่งสวดมนต์ตอนเช้าโยมก็พอสวดเสร็จนั่งสมาธิเสร็จ ก็จะจับเท้าขององค์สมเด็จทุกรอบ
ครับ
เพราะเท้าคือสิ่งที่นำพาเราไป
อ๋อครับ
นะแล้วก็แสงสว่างกับชีวิตก็คนเราถ้า เราสร้างบุญสร้างกุศลการทำดีก็จะพบแสงสว่าง ถ้าคนเรา เหมือนที่พระอาจารย์ ได้ อ่าคติธรรมกับญาติโยมอ่ะคือถ้าคนเราอ่ะทำดี คิดดีทำดี ก็จะพบแสงสว่างกับชีวิต
ครับ
ถ้าคนเชื่อเรื่องบุญ ก็จะไม่เกิดบ้านเมืองจะวุ่นวายคนก็จะไม่ทำ
ครับ
อันนี้โยมก็ ถวาย
สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะก็ต้องขอ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง คัจ